ไม่มีค่าตัง
มันไม่มีขาวาง
อ่าต้องต้องวางข้างหลังใช่ไหม
สี่สาวเลยเนาะ
สี่สาวเนี่ยมาครบแล้วก็มาจากต่างประเทศกันทั้งนั้นเลย
อืมกับบ้านนักข่าว
หลังไมค์ไง
หลังไมค์ใช่อันนี้ก็ออกทีวี
หลบนี่กินกับย่ายเองเหรอ
อ่า
ไม่ใช่เธอเอาเล่มมากับย่ายอ่ะ
ไปที่ร้าน
ร้านเลิกไปแล้ว
รู้สึกร้านที่กรุงเทพตอนนั้นที่ว่าในหลวงสวรรคตแล้วก็
ไม่
อ๋อไปทำ
ค่ะก็ได้ภาพภาพนี้มา
ตู้นั้นยังมีตู้ที่ใส่กล้องหยีกล้องเล็กๆก็ เออตึงไหนแล้วไม่มีแก้วไม่มีใครทำมันนั้นเลยแต่เกิดมาไม่เคยเห็นเห็นแต่บ้านเราอะ เสียดายนะแต่ก่อนมันไม่ก้าวหน้าไงเราไม่มีเครื่องโทรศัพท์แล้วอีท้าย ที่มาปาปฏิเรียโทรศัพท์เป็นรุ่น เออ
เดี๋ยวปิดบิด
กี่โมงอะ
เอาร่มเหรอ
ไม่บังแสงไม่
โอ้ หยอกไม่หล่อจังไงมันนักน้อง
ค่ะ ก็ต้องเอามือช้อนสองข้าง
ยาวด้วย
สวยมากเลย
ถ้าเป็นๆนะถ้าเป็นภาพสีนะ
เออช่วยจริง โอ้ยสมัยก่อนจีแล้วแต่แบบเลยนะ
มันคนหรือว่าหยอดค่ะ
อ๋อคนตับเทียง
แล้วและและนี่หนูรู้ไหม เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ย